สวัสดีค่ะจันจินจากห้องป.6/4 นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอิทธิพลของรามเกียรติ์ในสังคมไทยนะคะ ซึ่งอิทธิพลของรามเกียรติ์ในสังคมไทยเนี่ยต้องบอกว่ามันมีหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พระนามของพระมหากษัตริย์ไทย สถานที่ท่องเที่ยวในไทย หรือว่าจะเป็นอาหารไทยขนมไทยก็มีเยอะแยะมากมายค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับขนมชนิดหนึ่งนะคะ ขนมชนิดนั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากรามเกียรติ์เหมือนกันค่ะนั่นก็คือขนม กระเช้าสีดานั่นเองค่ะ ซึ่งกระเช้าสีดาก็หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ กระเช้าสีดาเนี่ยถามว่ามันได้รับอิทธิพลมายังไง นอกจากชื่อสีดาของมันแล้วเนี่ย กระเช้าสีดาก็ยังเป็นขนมที่มีชื่อเหมือนกับต้นไม้ในเรื่องรามเกียรติ์ด้วยนะคะ กระเช้าสีดาเนี่ยจะบอกว่า แป้งตัวกระเช้ามันเนี่ยทำมาจากแป้งปกตินะคะ แต่ว่าไส้ของมันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่าไส้ของมันเนี่ย หารับประทานได้ยากแล้วค่ะในยุคนี้ เพราะว่าไส้ของกระเช้าสีดาเนี่ยต้องใช้ความประณีตแล้วก็ละเอียดอ่อนในการทำมากๆค่ะทำให้ไม่ค่อยมีใครทำขายเท่าไหร่เรียกได้ว่าเป็น rare item ในยุคนี้เลยนะคะ แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเราสามารถทำกินเองได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ